โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค โร พี ที เอ็กซ์ นะครับห่างหายกันไปนานนะฮะกับการทำคลิปแบบพูดต่อหน้ากล้องอย่างนี้เนาะก็ <laughs> ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะจะพูดยังไงดีก็ค่อนข้างที่งานจะเยอะนะฮะก็เวลาแบบที่ทำงานแบบมีปัญหานิดๆหน่อยๆเนาะไม่ไม่นิดหน่อยนะค่อนข้างที่จะเยอะเนาะก็มาทำคลิปที่เราไม่ได้มาทำนานเอ้ยที่เราไม่ได้มาทำกันตั้งนานเลยนั่นก็คือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Project กระบอกทองกันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานนะครับวันนี้จะเป็นคิวของปืนอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกัน ปืนที่จะเป็นกระบอกทองในวันนี้ก็คือสกานั่นเองนะครับซึ่งตัวสกานั้นเอ่อก็เลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เป็นการแต่งที่พร้อมที่จะเอาไปลุยกับการเก็บ skin ทองกันแล้วนะฮะก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะโอเคครับผมสำหรับสกานะฮะก็เหลืออีกสองภารกิจเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นการทำ double kill สิบครั้งเนาะฮะแล้วก็เป็นการ triple kill โดยไม่ตายสิบครั้งเนาะถึงจะได้สกามาเนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็ลุยเลยจ้ะ โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมนะครับผมเริ่มเกมเริ่มแล้วนะก็ double kill สิบครั้งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่าดูจากทรงละ หนึ่งครับผม ต้องล่าอะไรนะในวันนี้ แบบเล่นสุดแล้วนะ ถ้าเราตายแถวนี้นะ น่าจะมีแหละ ช่วงนี้แบบ Blood strike ไม่รู้เป็นไรแม่งมีแต่คนโหดๆเลยเศร้าอย่าง ก็เดอะแมวเนี่ยดูดิมีแต่คนโหดๆเลยยิงกันแบบ มีกันอยู่กี่คนวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อหอเรียบร้อยเลยวะ ซากุน่า ปืนสกานะฮะช่วงนี้ก็ damage damage มันก็แรงนะแต่ผมชอบปืนที่แบบ ปืนที่ อ่าแรงถีบน้อยเนาะ ไม่ค่อยชอบปืนที่แบบแรงดีดเยอะๆผมแบบคุมไม่อยู่จริงๆแรงดีดแบบยิงอันนี้ไม่ได้จริง แรงดีดเยอะเท่าไหร่ยิ่งแบบซวยจัดๆอะ นี่ยิงจ่อๆนะเนี่ย ยังไม่เข้าไอ้นี่เลยยังไม่เข้ามือเพราะว่า ไม่ได้เล่นเลยกลับมาจากที่ทำงานก็เล่นเลยนะจ๊ะ แต่ double kill สิบครั้งน่าจะถึงนี่แหละแป๊บเดียว โอเคเก็บไปสามตัวเลยทีเดียวโอเคนะ เรียบร้อย เล็งไปจากตัวเอง What the แมวยิงไม่โดน เฮ้ยด้านหลัง เฮ้ย โอเค ตอนช่วงผมเล่นอ่ะมันมีโว้ มันมีช่วงเก็บลูกซองอ่ะ เดี๋ยว ช่วงนี้ Origin เนาะ Origin ยิ่งมาโหดๆกันด้วยเนาะ Origin แบบ Origin แบบน่าเกลียดจัดเลยแบบ ไฟแบบ True Damage อย่างเงี้ยโอ้โหโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยเขายิงกันตรงไหนวะ อยู่ไหนกันจ้าเบบี เขาไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ไม่ได้ยิงเลยนะ เขายิงกันอยู่ไหนวะ หลังรถอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ โอเค เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแม่งเอ้ยพลาดเลย เฮ้ยเขาหยิบสกาผมไปอ่ะ อยากเล่นเหรอมันปืนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสกาผมอะ ผมแต่งแบบ แต่งแบบไม่ค่อยไอ้นี้เท่าไหร่ ไม่ค่อยเซียนสกาเท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่ เค เอ จี กับ พี เก้าสิบ พี เก้าสิบ นี่ พี เก้าสิบ กับ เค เอ จี นี่บอกเลยว่าแจ่มๆนะ โอ้เห็นคิวแล้วตัวนี้ เขาไม่เห็นผมจริงๆเด็ เห็นละ เรียบร้อยห้าตัว จะรอดหรือเปล่าเฮ้ย โป้ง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  <laughs> เขาไม่เห็นหรือไงเนี่ย เฮ้ยโดน เพื่อนเอาไปกินละเออ โดนเพื่อนเอาไปกินนะเมื่อกี้ โอเคไปฮะวิ่งต่อฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสองนะโอ้โหมานั่งทำคลิปตอนตีสองกูเลยจะเชื่อแล้ววะ ด้านหลังแล้วบ้างเนี่ย โอเค ถ้าเรายิงตายกันหมดแล้วเราต้องทำอะไรกันเนี่ย โอเค มาทีละตัวก็ดีนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยพี่ชายแกยิงมาจากคนไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวดิ ถ้าไล่เขาอย่างนั้นน่ะ เขาก็ สู้เราได้อยู่นะ บั๊กเหรอเนี่ย โอเค มันจะเห็นอะไรไหม ด้านหลังแล้วมั้ง วิ่งยิงเขาอย่างนั้นเขาร้องไห้กันหมดแล้ว มีแต่คนโหดๆเลย เก็บปืนค่อนข้างยากนะตอนช่วงแรกๆที่ผมเก็บเลเวลโอ้โหอย่างโหดเลยแต่ละคนแต่ละองค์ แต่ละองค์นี่ทรงพลังกันยังไง เรียบร้อยฮะยิงตัวสุดท้ายไปดิไม่ใช่ดิเพื่อนยิงไง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันสิบครั้งหรือเปล่าน่าจะถึงนี่แหละก็ยิงยาวไปเลยโอ้ดูดิ มีแต่คนโหดๆเลยโอเคฮะเราทำภารกิจอันนี้ได้สิบครั้งพอดีนะแล้วก็สังหารโดยไม่ตายสิบครั้งได้สองครั้ง
Toxic grenade in play.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้สกาทองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเลยนะวันนี้ไม่รู้เป็นไรนะค่อนข้างที่จะเก็บปืนง่ายเลยนะมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะก็สำหรับวันนี้ก็คลิปต่อไปจะเป็นปืนกระบอกไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับต่อให้คลิปช้ายังไงเดี๋ยวผมก็ ถ้าช่วงไหนไม่มีคลิปลงก็จะการ live stream เนาะเพราะว่า live stream แต่ละช่วงเวลาของผมนี่มันมันค่อนข้างที่จะ fix เวลาไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าผมทำงานเป็นแบบเป็นกะเนาะกะเช้ากะดึกกะบ่ายเอ้ยกะกะเช้ากะบ่ายกะดึกเนาะก็ถ้าเป็นช่วงกะเช้าก็จะไลฟ์เวลาประมาณห้าโมงถ้าชัวร์ๆก็คือประมาณห้าโมงถึงสามทุ่มครึ่งประมาณนี้เนาะก็ก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นกะบ่ายก็จะไม่มีไม่มีไลฟ์เนาะหรือว่าแล้วแต่ช่วงแล้วแต่อารมณ์ แต่ช่วงกลางคืนเนี่ยหลังเลิกงานห้าทุ่มเนี่ยคงไม่มีใครดูละอาจจะเอาเวลามาทำคลิปแบบนี้ก็ได้แล้วก็เป็นถ้าเป็นช่วงกะดึกก็จะ stream ช่วงนะครับแปดโมงเช้าฮะแปดโมงเช้าถึงบ่ายบ่ายโมงครึ่งก็จะประมาณนี้แหละก็มีเวลา stream สามชั่วโมงก็ใครที่อยากเข้ามาดูหรืออะไรก็เข้ามาได้นะครับก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะก็ไม่ได้ว่าหรือไม่ได้อะไรก็เก่งไม่เก่งไม่เกี่ยวครับผมก็เข้ามาเล่นเนาะขอให้แบบ พยายามเล่นหน่อยไม่ใช่แบบเข้ามาแล้วโยนเกมอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับผมไม่ค่อยชอบเลยนะฮะก็ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะว่าจะเป็นปืนกระบอกไหนนะฮะเดี๋ยว วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะก็ฝากติดตามกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้กันด้วยแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย